สุดเจ๋งนักศึกษาของราชมงคลตรังค่ะสร้างรถขับเคลื่อนตัดหญ้าด้วยรีโมทอันนี้ไม่ธรรมดารถขับเคลื่อนตัดหญ้าด้วยรีโมทไร้สายนะคะและไม่เพียงเฉพาะเป็นรีโมทไร้สายนะ เขาบอกว่ามันยังเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะโซลาร์เซลล์แล้วก็ผสมผสานนะผสมผสานใช้โซลาร์เซลล์เป็นการประหยัดพลังงานไปด้วยนะเขาบอกเป็นผลงานของนักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าปีสี่ชื่อว่านายเวอาลิฟแวอาลีค่ะพร้อมกับเพื่อนอีกสามคนก็คือนายอิดริสนะคะเร่งหวังแล้วก็นายซุปกอฟลีบาโลและก็นายฟิกลีดีเยาะค่ะช่วยกันสร้างรถตัดหญ้าคันนี้ขึ้นมาแนวคิดเนี่ยเขาบอกว่าลดใช้กำลังคนในการตัดหญ้าภายในมหาวิทยาลัยค่ะผู้ฟังและก็ต้องการประหยัดพลังงานน้ำมันด้วยซึ่งรถขับเคลื่อนนะคะตัดหญ้าด้วยรีโมทไร้สายคันนี้เนี่ยได้นำแผงโซลาร์เซลล์แบบผสมผสานโดยใช้แบตเตอรี่เพื่อให้พลังงานในการขับเคลื่อนแรงปั่นมอเตอร์ของใบพัดตัดหญ้าและก็แสงสว่างผ่านการบังคับกระบวนการนะคะและก็การขับเคลื่อนในรูปแบบของรีโมทบังคับวิทยุที่ส่งสัญญาณไปยังตัวตัว receiver ผู้ฟังควบคุมบอร์ดการทำงานในการขับเคลื่อนนะคะได้ตามความต้องการสามารถใช้งานได้ยาวนาน สองถึงสาม ชั่วโมงต่อเขาเรียกนะต่อเนื่องกันอะใช้เวลาสองชั่วโมงในการชาร์จนะแต่ว่าใช้ได้ได้ยาวนานประมาณสามชั่วโมงอะอ่าแต่ว่าชาร์จเนี่ยสองชั่วโมงนะคะในการชาร์จด้วยไฟฟ้าบ้านทั่วไปโดยทำการทดสอบการตัดหญ้า นะคะภายในมหาวิทยาลัยโอ้โหประสิทธิภาพดีมากเจ๋งเลยแหละนักศึกษาของราชมงคลตรังนะคะดร.ประสิทธิ์ศรีนครค่ะอาจารย์ที่ปรึกษานะคะของของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะคะบอกอย่างนี้ค่ะว่านวัตกรรมรถขับเคลื่อนตัดหญ้าด้วยรีโมทนะเป็นผลงานของนักศึกษาที่คิดขึ้นมาเองสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็เป็นที่น่าพอใจเนาะลดการใช้กำลังคนประหยัดเวลาในการทำงานและก็ช่วยกันประหยัดพลังงานลดลดเรื่องของของของน้ำมันลงอ่ะผู้ฟังลดมลพิษได้ด้วยนะซึ่งการทำงานแต่ละชิ้นของนักศึกษานะย่อมมีการปรับและก็แก้ไขซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่จะต้องปรับปรุงให้ผลงานเนี่ยออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดนะเช่นเดียวกับการทำงานของรถขับเคลื่อนตัดหญ้าด้วยรีโมทตัวเนี้ยต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอีกในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะที่ต้องทำงานได้ยาวนานมากกว่านี้รวมถึงใบใบตัดหญ้าที่ต้องตัดหญ้าได้หลากหลายขึ้นนะคะสำหรับระยะเวลาในการทำงานก็ต้องเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ยังไงก็แล้วแต่นะคะการออกแบบรถขับเคลื่อนตัดหญ้าด้วยรีโมทเนี้ยยังคงมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่นะคะเหมาะสำหรับ การตัดได้หญ้าบางชนิดเช่นหญ้าหญ้าเขาเรียกว่าหญ้านวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นหญ้ามาเลเซียหญ้าเบอร์มิวดานะคะเพื่อให้นวัตกรรมของ นักศึกษาเนี่ยมีการพัฒนาต่อยอดนะคะส่งต่อนวัตกรรมให้กับรุ่นน้องในการพัฒนาระบบต่อไปค่ะเพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและก็หลากหลายนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบกรณีศึกษาตัวอย่างค่ะเพื่อพัฒนาระบบการทำงานรถขับเคลื่อนตัดหญ้าด้วยรีโมทให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้ค่ะแค่นี้เราก็ชื่นชมกันแล้วนะผู้ฟังค่ะเออแต่ว่าอนาคตเขาอาจจะต้องมีการปรับหน่อยใช่ไหมคะปรับเพื่อที่จะให้ต่อยอด ให้กลายเป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตค่ะ